สำหรับละครเรื่องบ่วงหงส์ค่ะที่เป็นแฟนรอติดตามความเคลื่อนไหวกันตลอดนะคะหนุ่มเจมส์จิรายุค่ะนอกจากจะเป็นพระเอกในเรื่องนี้แล้วยังได้มาจับไมค์ร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะโดยเป็นเพลงหลักถ่ายทอดความรู้สึกของทั้งพระนางนะคะหนุ่มเจมส์มาบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่ารักเองช้ำเอง
นี่เป็นเพลงเก่าใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นเพลงเก่าของพี่แต้มชรัตน์เฟื่องอารมณ์นะคะเวอร์ชันนี้ค่ะพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ก็นำมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ทำเป็นเพลงคู่ด้วยกับนักร้องสาวโบลิ่งมานิดาค่ะซึ่งป้าแจ๋วผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับนี่เป็นคนเลือกเพลงนี้เอง
ของพี่แต้ม ค่ะ
ยุคนั้นหรือเปล่า
<laughs> ยุคนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยเขาตรงกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวละครค่ะที่ใช้แทนความรู้สึกของพระเอกที่ไปหลงรักนางเอกทั้งที่นางเอกก็ทำให้ตัวเองเจ็บแต่ก็รักอยู่คือแสดงอารมณ์ของทั้งพระทั้งนางเลยเพราะเป็นเพลงคู่
ค่ะ ดูพี่หนึ่งณรงค์วิทย์มาควบคุมเองนะคะดูแบบพอใจอ่ะ <laughs> ดูสีหน้าแบบยิ้มแย้มอ่ะ
ใช่ไหมคะเจมเองบอกว่าเพลงนี้ร้องยากมากเพราะว่าเป็นเพลงช้าต้องสื่ออารมณ์ให้ถึงจึงจะสามารถสื่อสารเพลงนี้ออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รักเองช้ำเอง สะอื้นเองต้องร้องไห้ ไม่มีเขา ไม่มีใคร น้ำตาไหล ก็แห้งเอง
คือตอนแรกที่ฟังเนี่ยครับนึกว่าง่ายๆว่าพี่หนึ่งเป็นคนร้องไกด์มาแล้วผมก็ฟังเอ๊ะจะร้องยังไงดีอะไรอย่างงี้พอมาถึงจริง ๆ แล้วเนี่ยครับค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นเพลงช้าด้วยแต่ว่า คือต้องอารมณ์ถึงจริงๆนะครับ
จริง
ถึงจะสื่อสารเพลงนี้ได้ไม่งั้นเพลงนี้ก็จะแบบว่าเนิบไปเลย
ผมว่า จริงๆเราเนี่ยคือจับเจมมาร้องคู่กับโบลิ่งเนี่ยก็ทำให้น้องดูแบบว่าดูมีอะไรมากขึ้นนะในส่วนตัวพี่มองอะไรเงี้ยต้องเจอแบบเจอผู้หญิงร้องสายแข็งน้องก็จะได้แบบว่าพุชตัวเองออกมาอะไรเงี้ยครับ
ใช่พยายามให้มากขึ้น
พระเอกเขาอยากร้อง <laughs> แล้วพี่ก็สนับสนุนอยู่แล้วครับก็สมมติว่าถ้าแบบน้องอยากร้องอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าโอเค
แล้วค่อยประกอบละครครับ
พอทำดนตรีมาใหม่แล้วก็ถ้าตอนแรกแอบเป็นห่วงว่าเอ๊ะจะเหมาะไหมแต่พอทำดนตรีมาใหม่แล้วก็ พอเราลองร้องไกด์ดูแล้วก็เงี้ยเจมน่าจะไหวอยู่
ก็ฝากเพลงประกอบละครเรื่องบ่วงหงส์นะครับรักเองช้ำเองก็เป็นเวอร์ชันที่น่าจะสื่อถึงตัวละครได้มากที่สุดแล้วก็เป็นเวอร์ชันใหม่ที่พี่หนึ่งทำมาด้วยก็อยากให้ติดตามด้วยครับ
ครับก็ฝากละครบ่วงหงส์ด้วยนะครับใกล้จะ on air แล้วนะครับเรื่องนี้ก็มี2เพลงอีกเพลงหนึ่งก็แต่งเสร็จแล้วนะครับก็รอเข้าห้องอัดไงก็ฝากทั้งละครฝากทั้งเพลงด้วยนะครับครับ
ใช่ครับ
เเนี่ยค่ะสิ่งที่อยากรู้ว่าพี่หนึ่งเป็นคนเลือกหรือว่าเจมส์ขอพี่หนึ่งมาอ้อนพี่หนึ่งยังไงนะคะพระเอกเขาอยากร้อง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากงานในบ้านเราแล้วค่ะ ตอนนี้เจมส์ก็กำลังจะมีงานกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็ต้องเตรียมฟิตร่างกายฝึกซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นให้พร้อมสำหรับ fan meeting กับแฟนคลับที่ประเทศกัมพูชาค่ะ ก็เรียกว่าเป็นงาน meeting เต็มตัวครั้งแรกที่กัมพูชาของหนุ่มเจมส์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เร็วๆนี้ครับจะมี fan meeting ครับที่ไป กัมพูชาประเทศแรกครับตอนนี้จะมีไปเพื่อนๆบ้านต่อๆไปครับผมตอนนี้ก็เตรียมตัวไปได้ระดับหนึ่งแล้วครับผมก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมโชว์แหละครับซ้อมโชว์เพื่อไปฝากแฟนๆมีเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยครับก็เป็นการตอบแทนที่ทุกคนติดตามผลงานตื่นเต้นครับเพราะว่าตั้งแต่ครั้งแรกไปก็ประทับใจมากๆที่แฟนๆกัมพูชาก็เยอะมากเยอะแบบเยอะมากครับตั้งแต่สนามบินจนไปถึงงานเลยครับก็ครั้งนี้ก็อยากจะมาสนุกกับแฟนๆอีกรอบหนึ่งครับผม
สำหรับงาน meeting นะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ค่ะ งานของหนุ่มเจมส์ที่เตรียมออกอากาศนะคะ ทางช่อง PNN ของกัมพูชาก็คือคุณชายพุทธิพัฒน์ค่ะ
ค่ะ
ส่วนบ่วงหงส์ของไทยเรานะคะ รอกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ